นี่คือรายการเพื่อนปรึกษา เป็นรายการที่จะนำประสบการณ์ต่างๆมาเล่าเรื่องร้อยเรียงเรื่องราวให้เกิดประโยชน์แก่ผู้ฟังครับ
สวัสดีครับผมแอดมินเพจเพื่อนปรึกษาครับวันนี้ผมอยากจะมาชวนคุยเรื่องตอนนี้มีแฟนใหม่แต่เหมือนแฟนไม่ค่อยดูแลลูกติดเราเลยจะทำยังไงดีมีคนมาปรึกษาว่าเราคบกับแฟนคนปัจจุบันมาได้หกเดือนเรามีลูกติดหนึ่งคนเราทะเลาะกันบ่อยมากๆพยายามปรับตัวหลายครั้งก็ยังจบแบบเดิมเราพยายามเป็นฝ่ายยอมเขามาตลอดจนเรารู้สึกว่าเขาไม่ค่อยเข้าหาลูกเราเลยเขาไม่ค่อยรักลูกเราเลยค่ะเขาไม่ค่อยเล่นไม่ค่อยเข้าหาแต่ลูกเราก็ดูอยากเล่นด้วยแต่เขาก็เฉยๆเราตัดสินใจจะเลิกครั้งแรกเขาขู่จะฆ่าตัวตายแล้วหายไป เรากลัวมากกลัวว่าเราเป็นสาเหตุให้เขาตายเลยยอมกลับไปง้อพอกลับมาก็ทะเลาะกันเหมือนเดิมบางครั้งเราสนใจลูกก็หาว่าไม่สนใจเขาทะเลาะกันเขาก็พยายามฆ่าตัวตายต่อหน้าเราแต่เราห้ามเขาไว้ทันอยากเลิกกับเขาค่ะอยากเลิกจริงๆต้องทำยังไงดีคะเขาพยายามฆ่าตัวตายตลอดเรากลัวไม่รู้จะแก้ปัญหายังไงดีพอมีวิธีไหนบ้างคะผมเชื่อว่านี่คือประเด็นอีกประเด็นหนึ่งที่เราหลายคนกำลังประสบพบเจอกันนั่นคือการที่เราเป็นแม่ม่ายมีลูกติดพร้อมกับแฟนเราที่เป็นโรคซึมเศร้าพร้อมที่จะฆ่าตัวตายตลอดทุกๆวินาทีแน่นอนนี่ไม่ใช่เคสสาธารณะและเป็นเคสที่ค่อนข้างเฉพาะเจาะจงนิดนึงแต่เราทุกคนมีโอกาสเจอในระดับเท่าๆกันนั่นหมายความว่าหลายครั้งเนี่ยเรากำลังคาดหวังหรือกำลังทำนายในสิ่งที่ไม่ควรทำนายอย่างเช่นการที่เรามีแฟนเนี่ยหลายๆครั้งเราแค่คิดว่าโอเคถ้าเกิดไปกันไม่ได้แค่เลิกสิ่งนี้ผมก็คิดเหมือนกันแต่แล้วการที่เราใช้ชีวิตไปเรื่อยๆเราจะพบเจอว่าทุกคนจะมีลักษณะนิสัยที่ผิดแผกจากคนอื่นสักนิดนึงซึ่งสัญญาณเหล่านี้สังเกตได้ตั้งแต่เราเริ่มคุยกัน นั่นคือเขามีความแปลกๆไม่เหมือนคนปกติทั่วไปเขามักจะสนใจเรามากเป็นพิเศษหรือบางครั้งเนี่ยเขามีคำพูดหรือว่าการกระทำบางอย่างที่เขาเหมือนอยากให้เราอยู่กับเขาตลอดไป สิ่งเหล่านี้มันอาจจะดูเหมือนว่ามันคล้ายความรักผมอยากให้ลองสังเกตสักนิดนึงว่าบางทีอาการเหล่านี้อาจจะกลายเป็นความรู้สึกที่มีความเป็นจิตหรือเปล่าอาจจะมีความเป็นโรคจิตโรคประสาทรวมไปถึงเรามีความยึดติดบางสิ่งอย่างยึดมั่นถือมั่นสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ไม่ควรอย่างยิ่งนั่นหมายความว่าถ้าสมมติคนใดคนหนึ่งเนี่ยที่เขาเข้ามาในชีวิตเราแล้วเขามีความเป็นจิตแน่นอนว่าการที่เขาเข้ามาอยู่ในชีวิตเราเขาก็ไม่อยากให้เราออกจากชีวิตของเขาไป ไม่ว่าเราจะทำอะไรขยับเคลื่อนทุกๆอิริยาบถเขาก็จะติดตามในสิ่งที่เราทำทุกๆครั้งบางครั้งการที่เราจะทำอะไรเป็นอิสระรวมถึงให้เวลาลูกให้เวลาคนของเราเขาก็จะมองแบบน้อยใจสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้ให้มากขึ้นเรื่อยๆว่าการสังเกตนั้นช่วยให้เรามองคนออกมากขึ้นผมไม่ตั้งคำถามขึ้นมาว่าเมื่อการที่เราเป็นแม่ม่ายมีลูกติดนั่นหมายความว่าเราจะต้องมีความรับผิดชอบเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งชีวิตนั่นคือลูกของเรา แน่นอนครับคนที่เป็นแม่ม่ายมีลูกติดทุกๆคนนี่ไม่ใช่จุดเริ่มต้นของชีวิตที่ดีหรือไม่ดีเพียงแต่ว่าเรามีภาระเพิ่มมากขึ้นงานหนักก็ต้องเพิ่มมากขึ้นตามแต่แล้วการที่เราจะเลือกใครสักคนหนึ่งเป็นคู่ชีวิตผมคิดว่าเราต้องคิดอย่างละเอียดถี่ถ้วนเลยว่าเขามีความรักให้กับตัวของเขาเองหรือเปล่าแน่นอนในสังคมอันกว้างใหญ่ไพศาลเรามีโอกาสพบเจอคนที่ดีและไม่ดีอย่างเท่าๆกันแต่หลักความเป็นจริงแล้วเราอาจจะมีโอกาสเจอคนดีน้อยเหลือเกินนั่นเป็นเพราะว่าการที่เราจะเจอคนดีจริงๆไม่ใช่เรื่องง่ายคนที่ดีส่วนใหญ่อาจจะไม่ดีจริงๆคนที่ดีส่วนน้อยเขาดีจริงๆและเขาเป็นคนฝึกตนอย่างยิ่งการที่เขาฝึกตนนั่นหมายความว่าเขามีความเข้าใจตัวเองมากขึ้นรู้จักตัวเองมากขึ้นรวมถึงรู้ว่าตัวเองต้องการอะไรในชีวิตจริงๆสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เน้นย้ำว่าการที่เราจะเลือกคู่ชีวิตสักคนหนึ่งเราต้องใช้ดุลพินิจและพินิจพิจารณาอย่างละเอียดถี่ถ้วนให้มากที่สุดเพราะบางครั้งเนี่ยเราเข้าไปในชีวิตคนหนึ่งเราอาจจะไม่สามารถออกมาได้อีกต่อไปและนี่ความเป็นจริงที่เราต้องระมัดระวังอย่างยิ่งแต่แล้วก็เป็นการยากมากที่พ่อใหม่ของเด็กจะรักเด็กแบบที่เป็นลูกของเขาและในความเป็นจริงก็คือเราทุกคนล้วนต้องการเป็นที่ยอมรับด้วยกันทั้งหมดเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเป็นสามีเป็นภรรยาเป็นแฟนกันเราก็ต้องการให้ความสำคัญซึ่งกันและกันบางครั้งเนี่ยเรามีลูกเราก็อยากให้เวลากับลูกซึ่งจริงๆแล้วตามหลักเนี่ยมันเป็นแบบนั้นแต่แล้วมันก็กลับกลายเป็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันกลับตาลปัตรไปอีกแบบนึงนั่นหมายความว่าความเป็นพ่อเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้ทำหน้าที่นั้นอย่างพอสมควรและมีหนำซ้ำพอนี่คือไม่ใช่ลูกเขาอีกเขาก็ยิ่งผ่านไปไม่รักเลยมากขึ้นกว่าเดิมโดยลำพังเพศชายเนี่ยก็ไม่ค่อยรักลูกอยู่แล้วเพราะฮอร์โมนเพศชายไม่ได้มีลักษณะของการดูแลครอบครัวเป็นทุนเดิมลักษณะเพศชายนั้นโดยธรรมชาติก็คือมีหน้าที่หลักก็คือขยายเผ่าพันธุ์ไปเรื่อยๆและนี่อาจจะเป็นจุดที่ทำให้เราได้เรียนรู้มากขึ้นว่าเราควรจะหาผู้ชายที่มีฮอร์โมนเพศหญิงบ้างเพราะฮอร์โมนเพศหญิงนั่นหมายความว่าเขาจะมีความอยากดูแลครอบครัวอยากรักตัวเองอยากรักคนข้างๆเขาจะมีความรู้สึกว่าการที่เขาแบ่งปันความสุขกับคนรอบข้างเนี่ยทำให้เขามีความสุขมากยิ่งขึ้นสิ่งนี้ก็เป็นตัวช่วยให้เราสังเกตผู้คนที่กำลังเข้ามาในชีวิตเรามากขึ้นว่าเราควรจะหาคนที่มีฮอร์โมนเพศหญิงสูงนิดนึงเราไม่สามารถไปกำหนดได้เลยว่าจะให้ใครรักลูกเราหรือคอยดูแลลูกเราหน้าที่เราคือสังเกตว่าคนแบบไหนควรที่จะใช้ชีวิตคู่ร่วมด้วยนี่คือ skill ของเราล้วนๆไม่มีใครมาช่วยเราต่อให้มีคนมาช่วยเราเราก็ต้องตัดสินใจเลือกใช้ชีวิตคู่กับคนนี้โดยส่วนเดียวอยู่ดีมันคือหน้าที่เราหรือเปล่าแล้วมันคือความรับผิดชอบของเราหรือเปล่าว่าเราควรจะเลือกสรรให้ดีที่สุดและอะไรล่ะคือเป็นกุญแจสำคัญในการเลือกคู่ชีวิตสำหรับผมแล้วผมก็ใช้วิธีนี้มาโดยตลอดนั่นคือพยายามสังเกตสัญญาณต่างๆที่มันกำลังรายล้อมตัวเราไม่ว่าจะเป็นความแปลกความไม่น่าจะเป็นแบบนี้สิ่งที่เขายึดติดเราดูรักเราเกินกว่าปกติทำไมช่วงแรกๆมันดีไปหมดรวมไปถึงหลายๆครั้งเนี่ยเราก็มีข้อจำกัดมากมายเช่นเราอาจจะคิดว่าเราไม่ดีพอเราเป็นแม่ม่ายมีลูกติดรวมถึงสิ่งต่างๆที่เป็นข้อจำกัดต่างๆมากมายผมอยากให้คุณลองคิดดูดีๆว่าชีวิตนี้จะถูกกำหนดว่าดีหรือแย่จากอะไร จากความผิดพลาดในอดีตหรือความผิดพลาดในอนาคตแน่นอนผมเชื่อว่าการผิดพลาดในอนาคตเนี่ยมันเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้หรอกเพราะเราต้องผิดพลาดกันอยู่แล้วแต่การผิดพลาดในอดีตเนี่ยมันเป็นสิ่งที่จบลงไปแล้วสิ่งที่จะกำหนดในอนาคตนั้นไม่ใช่ความผิดพลาดแต่เป็นการตระหนักรู้ต่อความผิดพลาดนั้นๆเพราะต่อให้คุณผิดพลาดอะไรมามากมายก่ายกองแต่ถ้าคุณยืนหยัดต่อสู้และเรียนรู้กับมันได้คุณจะตกผลึกกับสิ่งนี้ถ้าการที่คุณตกผลึกมันก็จะนำมาซึ่งการที่คุณเข้าใจว่าไม่มีอะไรฉุดรั้งคุณได้เลยคุณก็มีโอกาสเจอคนดีๆเท่าคนโสดปกติหรืออะไรก็ตามแต่พยายามเปิดใจรับฟังเรียนรู้ว่ามีคนดีๆมากมายถ้าสังเกตให้เจอว่าคนดีๆเป็นคนแบบไหนที่เขาไม่เป็นโรคซึมเศร้าและที่สำคัญกว่านั้นมันทำให้เรารู้ก่อนว่าเราจะเลือกตัดสินใจคบคนนี้จริงๆเนี่ยเพราะอะไรจงตอบคำถามให้ได้ก่อนก่อนที่จะตัดสินใจคบหากันบางครั้งการแบ่งเวลาก็อาจจะไม่เคยเพียงพอสำหรับบางคนแน่นอนว่าตอนนี้เราต้องโฟกัสที่ตัวเด็กแล้วมันคือคำถามว่าเราจะมีเวลาพอให้กับแฟนและลูกไหมถ้าถามผมเนี่ยผมให้คำแนะนำเลยว่าถ้าเราเป็น single mom มันได้หรือเปล่านี่คืออีก choice นึงที่ผมเชื่อว่าเรา back to the basic เลยเรา set zero ก็คือเราไม่จำเป็นต้องไปตั้งคำถามว่าเราจะมีแฟนดีไหมโอเคณวันนี้เราเจอแฟนที่เขาเป็นโรคซึมเศร้าแล้วขู่ฆ่าตัวตายตลอดเวลาหน้าที่เราคือประคับประคองต่อไปภาระเราจะเพิ่มมากขึ้นเป็นทวีคูณจากที่เรามีลูกอยู่แล้วเราก็ยังมีแฟนที่ค่อนข้างที่จะเอาแต่ใจมากๆนี่คือด่านทดสอบที่สำคัญยิ่งและยากมากๆหน้าที่เราก็คืออดทนและก้าวข้ามผ่านปัญหานี้ไปให้ได้โดยที่เราต้องระลึกไว้เสมอว่าถ้าเราหมดเหตุการณ์นี้ลงเราจะสังเกตคนให้มากขึ้นเราจะรู้จักตัวเองมากยิ่งขึ้นรวมไปถึงมันทำให้เรารู้ว่าใครสำคัญที่สุดในชีวิตเราจริงๆตอนนี้ดูแลลูกไปก่อนค่อยๆประคับประคองอธิบายให้ลูกฟังว่าทำไมแฟนของแม่ถึงไม่ค่อยเล่นกับลูกสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราต้องอธิบายให้ลูกฟังเรื่อยๆเพื่อให้ลูกเข้าใจว่าบางครั้งเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้อยากเล่นกับเราเขาอาจจะยังไม่ได้พร้อมหรือว่าเขาอาจจะมีอารมณ์ส่วนตัวสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราต้องเน้นย้ำตัวเองบ่อยๆแล้วก็อธิบายให้ลูกฟังเรื่อยๆว่าอะไรคือสิ่งที่ควรจะเป็นและอะไรคือสิ่งที่คนคนนี้เขาเป็นไปอย่างน้อยที่สุดทำให้เด็กคนหนึ่งได้เข้าใจตระหนักรู้มากขึ้นทำให้เขาตั้งตัวเป็นคนเข้าใจแทนที่จะถูกเข้าใจแทนวันหนึ่งเขาก็จะเป็นเด็กที่เติบโตมาในสภาวะที่มีเหตุผลมากขึ้นรวมไปถึงวิเคราะห์และแยกแยะได้ดีมากขึ้นตามสุดท้ายนี้ทั้งนี้การมีแฟนเป็นโรคซึมเศร้าและมีผลกระทบไปถึงชีวิตมวลรวมของเรามันคือสัญญาณอันตรายที่เราต้องรับรู้ว่าการยื้อเวลาต่อไปอาจจะไม่ได้ทำให้อะไรดีขึ้นและเมื่อเราตัดสินใจเลือกคนคนหนึ่งเข้ามายังชีวิตนี่คือคู่ชีวิตของเรานี่คือแฟนของเราต่อให้คุณอยากเลิกแน่นอนเราใช้วิธีเดิมไม่ได้แล้วคุณเคยเลิกกับสามีที่มีลูกกับคุณนั่นอาจจะเป็นสิ่งที่โอเคมันจบลงไปแล้วแต่ณวันนี้เรามีแฟนที่เขาไม่ยอมปล่อยเราไป เขาไม่ได้ไม่ปล่อยเราไปแต่เขาขู่ฆ่าตัวตายซึ่งมันทำให้เรารู้สึกผิดไปทั้งชีวิตสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราต้องเน้นย้ำแล้วก็ถามตัวเองอยู่บ่อยๆว่าเราต้องการอะไรในชีวิตจริงๆเมื่อเราตอบคำถามนี้ได้เราจะรู้ว่าบางครั้งเนี่ยชีวิตคู่อาจจะไม่จำเป็นสำหรับเราในณวันนี้สิ่งที่สำคัญมากกว่าคู่ชีวิตอาจจะเป็นฐานะทางการเงินสุขภาพจิตโดยรวมสภาพแวดล้อมที่อยู่กับผู้คนที่มีสุขภาพจิตที่ดีบางครั้งเนี่ยมันก็ดูเหมือนผลักไสไล่ส่งเราปฏิเสธในสิ่งที่เขาเป็นรวมไปถึงความทุกข์ที่มันเผชิญกับเราแต่ผมอยากจะบอกว่าทุกๆครั้งไม่มีใครรักทุกข์เกลียดสุขทุกคนก็ล้วนแต่รักสุขเกลียดทุกข์ทั้งนั้นเพียงแต่ว่าเราแค่เลือกสรรให้ดีเมื่อเราตัดสินใจคบหาทำให้ดีที่สุดอดทนให้ได้นานที่สุดวันหนึ่งถ้าเกิดสมมติเขารู้ว่าเขาไม่ได้รักเรารวมไปถึงเขาก็รู้ว่าเราไม่ได้รักเขาจริงๆเขาอาจจะออกจากชีวิตของคุณไปเองโดยที่คุณไม่ต้องทำอะไรเลยขอแค่วันนี้เราคบกันเราเป็นครอบครัวเดียวกันทำให้มันดีที่สุดอย่ามีความเคลือบแคลงใจอย่าให้มันมีปัญหาบาดหมางกันมากไปกว่านี้เพราะความรู้สึกผิดมันจะจารึกไปทั้งชีวิตเพราะส่วนหนึ่งของความทรงจำนั่นก็คือการทำที่เราทำในทุกๆวันนั่นแหละขอให้คุณเรียนรู้จากวันนี้ให้มากที่สุดรักลูกอย่างที่ลูกเป็นเลี้ยงดูเขาให้เขาเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดีบางครั้งตัวอย่างที่ไม่ดีอาจจะเป็นเคสให้คนคนหนึ่งได้เข้าใจอะไรมากขึ้นรวมไปถึงการที่เราดูแลแฟนเราเราก็ต้องดูแลอย่างเข้าใจ อย่าพยายามให้เขาเปลี่ยนแปลงอะไรมากเพราะเขาไม่ได้อยากเปลี่ยนตัวเราเป็นคนปรับตัวจงเปลี่ยนให้ได้มากที่สุดและนี่คือภารกิจของเราเองผมเชื่อว่าทุกปัญหาย่อมมีทางออกเสมอขอบคุณครับ
รวมถึงคุณสามารถแชร์ประสบการณ์ผ่านทาง Facebook Twitter และ YouTube และอย่าลืมติด แฮชแท็ก เพื่อนปรึกษาหรือ Friendtalkative ด้วยนะครับ